ครับวันนี้มาแนะนำเครื่อง KM100 ซึ่งทางสถาบัน จัดจำหน่ายพร้อมทำคู่มือภาษาไทยมีกลุ่มสอน ครับ เมื่อก่อน บทเริ่มต้นคือปฐมบทหรืออนุบาลที่ช่างทำกุญแจที่คิดจะทำกุญแจ Emo Chip ต้องมีคือเครื่อง VDI Max Pro ครับซึ่งก็ถูกต้องยังเป็นเหตุผลเดิมเสมอก็คือต้องมีตัวนั้น ครับแต่ ตัวนี้จะมาตอบโจทย์ เหมือนสูงขึ้น และราคาไม่แพง ครับ และ มาตอบโจทย์ในการทำที่ดีขึ้น ต่อยอดจากเครื่อง VDI Max Pro ไม่ใช่ว่ามีเครื่องนี้แล้ว VDI Max Pro ไม่มี ความหมายก็คืออยากจะ ให้ผู้ที่ทำกุญแจ Emo Chip ควรมีเครื่องนี้ เพราะเครื่องนี้จะมาตอบโจทย์การทำงานได้ นอกเหนือและมากกว่าเครื่อง VDI Max Pro เครื่องนี้เป็นภาษาไทย และเป็นไทย ทั้งเมนูนี่แล้วก็เมนู ในขณะที่ VDI Max หรือ VDI Max Pro VDI จะมีเมนูไทยแล้วพอเลือกเข้าไปก็เป็นภาษาอังกฤษ บาง หน้าหรือบางโปรแกรมก็มีภาษาไทย แต่ถ้าเครื่องนี้แทบจะว่าเกือบ 100% เป็นภาษาไทยหมด และความโดดเด่นเรามาดูความโดดเด่นง่ายๆก็คือ จุดเดียว คือ การทำกุญแจ IMO เพราะเราซื้อเครื่องนี้เพื่อทำ IMO ส่วนการ Copy Chip ก็จะใช้ VDI Max อ่านคลื่นก็ VDI Max สร้างรีโมท ก็ VDI Max Max Pro เป็นตัวสร้าง ครับ